ผมฝันไปฝันมาไปบอกแกมันเพี้ยนอะไรไม่รู้ไปยืนดูหวยกันไล่ นั่นแหละ
ไปโมเตรียมตัวลูกเก้า
อ๋อ ขออะไรเขาไว้ได้อะไรไหมครับ
ขอไอ้แฟนเขาขอเรื่องงาน
เรื่องงานเหรอครับอ๋อ
ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
มาบอกแล้วมาไป
แล้ว
นี่คนนี้
อันนี้ครั้งที่สองครั้งที่สามครับเนี่ย
ครั้งที่สาม
ขอครั้งที่ 3เหรอครับ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามครั้งที่สาม
แล้วบอกเขาว่ายังไงครับ
ครั้งที่
ตอนแรกว่า 5,500
เรื่องกัน
ก็
อะไร
เอาอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อันนี้เขาไปทำงานอยู่ที่ไต้หวันที่จีน
ปลานี่
แล้วก็
ทางมุมนี้อะไรเนี่ยแถวๆไอ้
เขาร้านเขาปิดตอนนี้เขา
ครับ
ที่ไก่เขียวไม่ได้เลย
ขอให้แม่เนี่ย ขอพี่ไข่ให้ร้านเปิดพอ
ได้
ฮะ
ขอปั๊บก็เปิดเลย
อ้าวเหรอ
พอขอได้วันหนึ่งเปิดเลยแล้วเราก็ขอให้ประทัดหมื่นนั้น
อ๋อ ครับอ๋อ
แล้วเราก็ได้จริงๆ
โอ้ยขอได้
แล้ว
ก็ได้
สำเร็จนี่นะ
ประทัดชุดหมื่นนัดถวายไปยังฮะ
ชุดหมื่นนัดเนี่ย
เนี่ย
นี่ไง
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ครั้งนี้เนี่ย
ใช่
ครั้งที่แล้ว1,000
อ๋อ
นัด
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าเราขอสำเร็จต้องทำให้เขา
เราก็เคยขอได้ขอสำเร็จแล้ว
ฮะ
ถึง
เราก็
แล้วมีน้ำแดง
ได้
เว้นได้ 2 วันแล้วเราก็มาทำให้เขา
แพ็คใหญ่แพ็ค
อ๋อที่มา
มาจุดให้เขา แล้วก็เหมือนเรามาขอเขาได้แล้วเราก็ทำ
ดีแล้วโยมดีแล้ว ทำตามหน้าที่เขา
อืม
ตาม
อืม
เดี๋ยว
สัญญาที่เขาให้
จะจัดทำ
ครับครับ
แล้วต่อไปเราจะขออะไรเราก็จะได้อีก
ให้เขาข้างในได้ มีที่ตังเยอะ
อ๋อ
นะ
ยินดีด้วยนะ
แล้วมาขอเข้ามาแล้วกัน
ได้ถ้าเราอยากขออะไรเราก็จะมาขออีกเพราะว่านี่เหมือนครั้งที่สองแล้วเราทำ
โยมดูเสื้อผ้าดูของแล้วกัน
แต่เป็นของประทัดนะครั้งที่สองจะเป็นอย่างอื่นนะหลายหลายอย่าง
อืมอืม
เพราะว่าร่างองค์เล็กอยู่ที่บ้าน
อืม
ใคร
แล้วองค์ก็เอาจากบูชาที่นี่ไป
ที่นี่
ใช่ที่นี่แหละครับ
ใช่ไหมฮะที่
เนี่ย
องค์ที่อยู่ในตู้
วัดหัวกระบือเนาะ
เนี่ยเธอเนี่ยเหมือน
เนี่ยครับ
ไม่ให้แต่โยมฮะขอหลงตัวไปวะ
เนี่ยช่วงที่อยู่ในตู้
อ๋อที่อยู่ในตู้ตรงนี้เนาะ
นู่นนะตู้นู้นน่ะ
ตู้หนูนะอยู่ในตู้ด้วยนะครับอ๋อ
ใช่เช่าไปทั้งตู้เลยแล้วไปตั้งไว้ที่บ้าน
ครับ อืม
แล้วอยากได้อะไรเราก็ขอ
ครับอ๋อ
แต่ได้สมหวังนะ ได้จริงๆ
ประสบความสำเร็จกี่ครั้งนะอีกครั้งหนึ่ง
หลายครั้งแล้วเล็กๆอะหลายครั้งแล้วแต่เป็นประทัดเนี่ย2
ขอมากี่ครั้งแล้ว นะฮะ
ครั้ง
สองครั้งนะครับอ๋อ
จ้ะ
เนี่ยจัดให้เขาโยมเข้ากันแล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
จัดให้เขาเขาจะมีที่ตั้งความว่า เข้ากันเถอะ
อันนี้ก็ต้องไปจุดให้เขาอะดิหรือไง
ใช่ต้องไปจุดเนี่ยที่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ
ต้องไปจุดให้เขาอีก
ไอ้โปไปนู่นไปนู่นไป
มี เด็ก ที่เนี่ยไปจุดพาไปจุด
เหรอ อ๋อ
นี่เป็น ทำวิดีโอหรือเป็นนักข่าว
ทำช่วยนักข่าวที่วัดนี่แหละครับ
นักข่าวที่วัดนะคะค่ะ
อ่าจะลงประชาสัมพันธ์วัดนะ
ไปละโปเดิน
ครับ
จ้า
ตามโยมไป
ไปคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันนะเดี๋ยวเขาคงจะไปจุดทางด้านนู้นนะ
เป็นโทรเป็นไลน์ลง
เดี๋ยวลง Facebook นะเดี๋ยวเข้าไปดูนะ
ลง
เดี๋ยวจะโพสต์ใน Facebook
ค่ะ
อ่า
ใช่เพราะหลวงพ่อมาทำกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็จะลงเฟซให้
จ้ะ เดี๋ยวต้นโพตาย <laughs> เดี๋ยว
ไม่ แขวนข้างบนเลย แขวนข้างบนเลยเพราะว่ามันไม่ติดเส้นไง มันไม่สวยไงเขากำลังถ่ายทำอยู่ใช่
ข้างบนนี่ดีกว่าพี่
ได้ครับ
เขากำลังถ่ายทำอยู่ไง
ขอโทษนะพี่นะ
แม่ขึ้นเลยครับ
เขาจะได้ลงเฟซสวย บันไดก็ไม่ เอาเลขบนป้าบนหลัก เอาเลขบนหลักไม่ต้องกลัว จบแล้วจบแล้วลูก
เอาวางเลยก็ได้พี่
มีไหม มีไหมไม่มีหรอมีที่ผ้าแดง มีเลขที่ผ้าแดง
ไหม โชว์ให้อาจารย์กุ้งดูหน่อย เพื่อจะได้มีโชคมีลาภด้วยกัน
ได้เลข
เออ
นะ
ลากไหมวะ
ได้เลขอะไรเอ่ย อยู่นู่นไงไปดูเดี๋ยวยายเอาเลขให้น้าดูก่อน
หาอาจารย์กุ้งกันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> เป็นเพื่อนในเฟซป่ะเนี่ย
ใช่ครับเพื่อน
ใช่ใช่เป็นเพื่อนในเฟซ
อ๋อ
ติดตามตลอด
อ๋อเหรอชื่ออะไร
อ๋อ